ก็วันนี้นะครับพบกับผมเหมือนเดิมเอกกี้เชฟกระทะดำนะครับทำกับข้าวง่ายๆสไตล์ เชฟกระทะดำนะครับผมวันนี้ก็นำเสนอเมนู ฉู่ฉี่ปลานิล เป็นไงครับวัตถุดิบหลักของเราก็คือเป็นปลานิลนะครับอันนี้ก็ ทำแล้วก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้โหอันนี้ก็มากมายนะครับแล้วก็เป็นพริกชี้ฟ้าแดงหั่นฝอยแล้วก็ใบมะกรูดซอยน้ำพริกแกงเผ็ดแล้วก็เครื่องปรุงก็มีน้ำตาลน้ำปลาผงชูรสรสดีอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวไปเริ่มทำกันได้เลย
Okay.
ตั้งกระทะใส่น้ำมันเลย น้ำพริกแกงเผ็ดใส่เลย น้ำพริกแกงเผ็ดหอมดีแบบนี้แล้วก็ใส่ปลาเลย นี่ก็เอาแต่ช่วงตัวนะฮะช่วงหัวกับช่วงหางก็ต้มกินหมดแล้ว <laughs> อันนี้ทำแล้วก็ใส่ตู้เย็นทิ้งไว้นะ ครับเนื้อปลาพอตึงๆแบบเป็นสีแบบนี้แล้วก็เติมน้ำเปล่าเลยน้ำเปล่าเติมแค่ <coughs> พอท่วมพอนะฮะ <coughs> พริกแกง <coughs> เติมแค่พอท่วมปลาพอ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เคี่ยวรอเดือด นี่นะครับก็ตั้งได้ประมาณสัก3 นาทีมันก็เริ่มเดือดแบบนี้แล้ว เดือดแบบนี้เดี๋ยวมาปรุงรสกันเลย น้ำปลา กะกะเอานะฮะ รสดี ผงนัวนะฮะใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยนี่ไงล่ะ เดี๋ยวเคี่ยวให้น้ำมัน แห้งๆสักหน่อยพอดีก็ ให้น้ำแกงซึมเข้าเนื้อปลาหน่อยเนาะแล้วก็แห้งๆงวดๆพอดีพอดีเลย เคี่ยวสักนิดนึงชิมรสชาติให้เป็นที่น่าพอใจนะครับ น้ำเริ่มแห้งแบบนี้แล้วก็รสชาติได้ที่แล้วก็พริก ใส่เลย ใบมะกรูด เสร็จเรียบร้อยครับผมจะตักจานและถ่ายชมครับ สุดยอด ฉู่ฉี่ปลานิลคือตัวพร้อมรับประทานแล้วครับ ก็ได้ จัดจานอย่างสวยงามเลยนะครับ วันนี้ก็ฉู่ฉี่ก็ง่ายๆครับเครื่องปรุงใส่น้อยๆครับหวานๆเค็มๆน้ำพริกแกงเผ็ดหอมๆก็อร่อยแล้วนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมาเมนูหน้าเป็นเมนูอะไรฝากติดตามที่แฟนเพจเอกกี้เชฟกระทะดำแล้วก็ YouTube Channel เอกกี้เชฟกระทะดำนั่นนะครับก็อาจจะมาช้าหน่อยนะเดือน2เดือนคลิปอะไรอย่างงี้ ก็ขอบคุณนะครับที่ยังไม่ลืมกันนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับจุดจวด เหมือนเดิมครับ
หรือว่าเจ้าเป็นดาวจากเมืองเหนือ หรืออีลาคำแพงแดนอีสานคนสวยของเมืองภาคกลาง หรือสาวงามของเมืองใต้ ยอมรับตรงๆเลยว่าชอบเธอคนนี้